ประชาสัมพันธ์ เขาเรียกว่าแสงนำใจนะฮะ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตนะครับ No Stroke for All New Gen นะครับภาษาอังกฤษเขาใช้อย่างนั้นก็คือคนรุ่นใหม่จะไม่มี stroke ต่อไปแล้วก็คือเขาจะรณรงค์กันนะครับโดยการเดินวิ่งปั่นนะครับป้องกัน อัมพาต วันนี้คนไทยนะครับป่วยนะครับเป็นโรคอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยหรือโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นสถิติที่น่ากลัวนะน่าจะสูงกว่ามะเร็งแล้วมั้งนะฮะเพราะว่า โรคนี้มันมันทำให้คนที่เป็นแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของเสียชีวิตนั้นสูงถ้าไม่เสียชีวิตท่านจะพิการนะครับไม่สามารถที่มาใช้ชีวิตได้อย่างปกติวันนี้ ถ้าป้องกันได้นะครับส่วนหนึ่งก็คือการออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายก็มีการรณรงค์กันโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะฮะลูกๆน้องๆนักเรียนเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมได้โดยการสมัครนะครับเป็นเสื้อสวยมากนะครับสีเป็นเสื้อลื่นๆมันๆออกแบบดีนะครับแล้วก็ไอ้แถบด้านหลังเนี่ยป้ายนี่นะครับผมดูนะฮะจากตัวอย่างเนี่ยเป็นเลขเก้าไทยนะด้านหลังเก้าไทยนะแล้วจัดงานครั้งนี้ครั้งที่เก้าวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะ จัดพร้อมกันทั่วประเทศของเรานี่ที่สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเราก็จัดกันที่นั่นนะเดินวิ่งปั่น สี่จุดห้า กิโลวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมวันนี้ท่านใดสนใจนะฮะหน่วยงานไหนยังไม่สมัครก็ขอเชิญชวนมาสมัครนะครับติดต่อกับทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขได้นะครับมาสมัครได้เลยเราสมัครกันเยอะๆนะครับร่วมร่วมรณรงค์กันนะครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดในการป้องกันเรื่องของสโตรกนั้นเนี่ยก็นอกเหนือจากการออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่ มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็จะช่วยนะครับลดลดลดการป่วยได้นะครับแล้วก็ใครลดการเป็น เอ็น ซี ดี ได้ด้วยนะฮะในเรื่องของ non-communicable disease เนี่ยนะครับโรคติดต่อที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยเบาเบาหวานความดันอะไรพวกนี้นะครับก็ก็สามารถรักษาได้ด้วยการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ลดอาหารประเภท หวานมันเค็มนะร่วมกันรณรงค์เรื่องนี้นะช่วยได้ก็ช่วยนะไอ้เงินตรงนี้อีกนิดหนึ่งเงินตรงนี้เนี่ยสามร้อยหกสิบห้าบาทสี่สิบตังค์นี่นะครับเอาไปทำอะไรก็ไปช่วยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับยี่สิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศนะครับเอ่อแล้วก็ไปช่วยทางด้านคุณหมอศิริราชเนาะศิริราชพยาบาลก็เป็นต้นคิดในเรื่องนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ เก้านะครับ ได้เสื้อตัวนี้ไปเป็นมงคลยิ่งผมจองมาละหนึ่งตัวแต่ว่าผมจะใส่เอาไว้ใส่หนึ่งตัวแล้วก็ผมจะไว้เก็บไว้อีกหนึ่งตัวเพราะว่าผมชอบเลขเก้าไทยข้างหลังแล้วเป็นการจัดครั้งที่เก้าและวันที่ยี่สิบเก้าคราวหน้าถ้าไม่มีได้แล้วนะเลขเก้าข้างหน้าเพราะมันเป็นการจัดครั้งที่สิบนะฮะอ่าก็เลือกเอา งวดนี้ดีมากนะครับครั้งนี้นะฮะก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติอ่าเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะฮะสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยนะครับก็ได้บุญด้วยได้กุศลด้วยแล้วก็เป็นการ แสดงความจงรักภักดีด้วยนะเฉลิมพระเกียรติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของเราด้วยครับ
ครับสืบเนื่องจากทางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านสุวิทย์จันทวรนะครับได้ ดำเนินการโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติ ในจังหวัดหนองบัวลำภูในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนชาวหนองบัวลำภูนะครับได้ ร่วมกันสร้างกระแสในการที่จะออกกำลังกาย อย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่จะไม่คำนึงว่าเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายประเภทใดนะครับ ทั้งกีฬาหรือการ ทำงานอะไรก็ตามแต่นะครับจะเป็นการเดินวิ่งหรือการปั่นจักรยานนะครับหรือว่าการเล่นกีฬาอะไรก็ตามแต่ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในการที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคที่ เกิดขึ้นกับหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจนะครับก็จะอาจจะลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราได้มีการป้องกันนะครับ สาเหตุของการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตก็จะ มีได้หลายประการด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การรับประทานอาหารที่มีพวกไขมันสูงนะครับนะหรือ ในวัยที่สูงอายุมากขึ้นก็จะเป็นอาหารที่ประเภทไข่นะครับที่มากเกินไปนะครับถ้าเกิน สามฟองต่อสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงในกลุ่มที่อายุ มากกว่า สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้การ ออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอนี่ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะรณรงค์สร้างกระแส ในครั้งนี้นะครับ รวมถึงเรื่องของการ รณรงค์ลดเหล้าบุหรี่นะครับการบุหรี่กับสุรานี้ ก็จะเป็นประเด็นที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมวันอาทิตย์ที่ ในวันอาทิตย์นี้นะครับก็คงจะเป็นกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์นะครับเราทางจังหวัดหนองบัวลำภูได้จัดที่สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุวิทย์จันทวรนะครับเป็นประธานในพิธีนะครับโดยจะมีกิจกรรมทั้งเดิน แล้วก็วิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับนะ โดยเดินก็ระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ วิ่งก็ระยะทาง สิบ กิโลเมตรแล้วก็ปั่นจักรยานนี่ก็ระยะทาง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ เริ่มเวลา ห้าจุดสามศูนย์ น ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ก็อยากจะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านมาร่วมกันสร้างกระแสกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เพื่อ ลดความเสี่ยงในการที่จะเกิด โรคที่ไม่พึงประสงค์ก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ อย่าลืมนะครับมาร่วมกัน รณรงค์สร้างกระแสการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องอย่างเหมาะสมนะครับ ในวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ ที่สนามสมเด็จพระนเรศวร มหาราชนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับ พบกันตีห้าครึ่ง วันอาทิตย์นี้นะครับ ขอบคุณครับ